ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค5บทที่511คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ถังซานยิ้มและพูดว่าพี่สาวจำสิ่งที่ข้าบอกเจ้าก่อนหน้านี้ได้ไหมเจ้าควรปรับปรุงความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจ้าอย่างต่อเนื่องในการบินยิ่งมีความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจ้ามากเท่าไหร่เจ้าก็ยิ่งจะสามารถเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนได้มากขึ้นเท่านั้น ในการปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่และดูว่าเจ้าสามารถฝึกสายเลือดของเจ้าเพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจ้าได้หรือไม่ ไม่มีปัญหาในการสอนให้เจ้าบินโอใช่คู่หูของข้าไม่ใช่แมวใหญ่เจ้าจะได้รู้ว่าเป็นใครในภายหลังอย่างไรก็ตามต่อหน้าเธอเจ้าอย่าลืมเรียกข้าว่าชูราเธอยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของข้า ลึกลับมากเหรอไม่อยากพูดเหรอเฉิงจือเฉิงขมวดคิ้วแต่เมื่อเขานึกถึงคำมั่นสัญญาของถังซานที่จะสอนให้เขาบินเขาก็มีความสุขเมื่อถังซานแปลงร่างเป็นอินทรียักษ์ปีกทองเมื่อวานนี้ทักษะการบินที่เขาแสดงให้เห็นทำให้เธอตื่นตาโดยเฉพาะการพลิกกลับที่เปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้มันดูหล่อมาก ใกล้จะถึงเวลาแล้วไปกันเถอะจางห่าวส่วนพูดแยกย้ายกันไปเพื่อไม่ให้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเรากับถังซานถังซานเจ้าไปก่อนแล้วเราจะพบกันใหม่ ผู้คนแยกทางชั่วคราวถังซานออกไปด้วยตัวเองและยังคงนั่งรถม้าไปที่จัตุรัสศาลบรรพบุรุษ พี่ชายเจ้าอยู่ที่ไหนก่อนที่เขาจะไปถึงจู่ๆเครื่องสื่อสารก็ดังขึ้นและเสียงของเม่กงจือก็ดังขึ้น ข้ายังอยู่ระหว่างทางควรจะถึงเร็วๆนี้เจ้ารอข้าอยู่ที่ด้านหน้าถังซานพูดเบาๆเม่กงจือกล่าวว่าเอาล่ะ ด้วยเหตุผลบางอย่างถังซานรู้สึกว่าเมื่อเม่กงจือเรียกหาพี่ชายของเขาในวันนี้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเป็นเพราะเจอพ่อหรือเปล่า ดูเหมือนว่าราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่คงไม่ควรพูดอะไรเกี่ยวกับถังซานในเชิงลบกับเธอหลังจากกลับมาใช่เขาสาบานด้วยเลือดแล้วดังนั้นเขาไม่มีอะไรผิดสำหรับเธอ อย่างไรก็ตามเป็นไปไม่ได้ที่ชูราจะฝ่าฝืนคำสาบานของเขาในไม่ช้ารถม้าก็มาถึงศาลจัตุรัสหลักถังซานลงจากรถและเห็นเม่กงจือรออยู่ตรงนั้นอย่างสวยงาม วันนี้เธอสวมชุดยาวสีขาวราวกับหิมะกับผ้าคลุมไหล่ขนนกซึ่งไม่อาจหยุดความสวยงามได้ ผู้เข้าแข่งขันเข้าแถวเพื่อเข้าสู่เวทีและเมื่อพวกเขาเห็นเธอตาของพวกเขาจะหยุดชั่วขณะหนึ่งแน่นอนเขาไม่กล้าที่จะอยู่นานเกินไปท้ายที่สุดเม่กงจือได้แสดงความแข็งแกร่งในด้านการแข่งขันมาแล้วค่อนข้างมาก โชคของเธอไม่ได้แย่เท่าของถังซานเธอเกือบจะราบรื่นในการแข่งขันรายบุคคลแต่กลุ่มของเธอมีคนจำนวนมากและเธอยังคงต้องการชนะ2เกมก่อนที่เธอจะสามารถผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้ ถังซานรีบไปด้านข้างของเธอยิ้มและกล่าวว่าเข้าไปกันเถอะ ไม่กงจือพยักหน้าและเดินเคียงข้างเขาเข้าไปในสนามประลอง พี่ขอโทษไม่กงจือพูดเบาๆเกิดอะไรขึ้นถังซานหันไปมองเธอด้วยความประหลาดใจ พ่อของข้าสร้างปัญหาให้กับเจ้าเมื่อวานนี้ข้าไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ขอโทษด้วยเสียงของไม่กงจือเต็มไปด้วยคำขอโทษ ถังซานยิ้มและพูดว่าข้าคิดว่ามันคืออะไรมันกลับกลายเป็นเรื่องนี้ไม่มีอะไรข้าสัญญากับเขาว่าข้าจะทำอะไรมันก็ดีอย่างน้อยก็จะไม่มีคำถามในครอบครัวของเจ้าหากมีการต่อต้านข้าจะไม่กังวลว่าข้าจะช่วยเจ้าไปเพื่ออะไรไม่ผิดที่มอบตัวให้น้องสาวข้านี่คือสิ่งที่ข้าเต็มใจทำอย่าพูดอะไรเกี่ยวกับการมอบตัวข้าไม่ชอบสิ่งนี้ไม่กงจือพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังในทันใด ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากข้ารู้ว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์รับข้าเจ้าเอาคำสาบานที่เคยทำไปแล้วกลับคืนมาได้หรือไงแค่คิดว่ามันเป็นความรักแบบหนึ่งจากพี่ชายของเจ้าถึงน้องสาวข้าคิดว่ามันค่อนข้างดีโอเคมันสามารถขจัดความกังวลของเจ้าไปได้ข้ายังไม่ยอมให้เจ้าเห็นใบหน้าที่แท้จริงของข้าจนถึงตอนนี้มันเป็นแค่การชดเชย ไม่กงจือมองไปที่ถังซานด้วยดวงตาที่ค่อนข้างซับซ้อนแม้ว่าเขาจะสวมหน้ากากแต่ดวงตาของเขาก็ยังชัดเจนมากในสายตาของเขาไม่กงจือมองเห็นแต่ตัวเองเท่านั้น ข้ารู้สึกผิดจริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้และข้าก็มีข้อสงสัยและความกลัวอยู่เสมอสำหรับคนที่จริงใจต่อเธอตอนนี้คนนั้นถึงกับสาบานเลือดนั่นคือไม่มีที่ที่จะให้คำมั่นจริงๆแต่เธอรู้สึกว่าเธอทำไม่ดี ถังซานกล่าวว่าเอาล่ะตั้งสมาธิเรากำลังจะแข่งขันฝ่ายตรงข้ามที่อยู่เบื้องหลังนั้นแข็งแกร่งกว่าคู่แข่งก่อนหน้าอย่างแน่นอนและเราต้องเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องข้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยในเกมเมื่อวานและเกมวันนี้ไม่ค่อยดีนักแต่เธอคือพลังหลักของวันนี้ ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าข้ายังไม่เคยใช้กำลังทั้งหมดเลยวันนี้ข้าน่าจะทำได้เพียงลำพังไม่กงจือพูดอย่างจริงจังทันที เมื่อเห็นการแสดงออกของเธอหัวใจของถังซานก็กระตุกทำคนเดียวก็ได้ จะทำได้ยังไงอย่างไรก็ตามเขาเชื่อมั่นในคำพูดของไม่กงจือว่าอัตราการเติบโตของเธอนั้นรวดเร็ว ความแข็งแกร่งของเธอถึงระดับไหนแล้วแน่นอนแต่จากข้อเท็จจริงที่ว่าราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยอมให้เธอเป็นทายาท จะเห็นได้ว่าการเก็บตัวครั้งก่อนและมรดกของเผ่าอสูรนกยูงนั้นน่าจะมีความสำคัญอย่างมากและยังมอบมรดกให้ไม่กงจือในการสืบราชบัลลังก์ แม้ว่าจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันคู่จะมีมากแต่การคัดออกนั้นเร็วมากมีการแข่งขันน้อยกว่าแบบเดี่ยวตราบใดที่พวกเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อีก2คนพวกเขาจะสามารถผ่านเข้ารอบจากกลุ่มและเข้าสู่16อันดับแรกของการแข่งขันแบบคู่ เพราะโชคยังไม่ดีพอและอยู่ในกลุ่มที่มีคนเยอะกว่าถ้าอยู่กลุ่มที่คนน้อยกว่าแค่ต้องชนะเกมวันนี้เท่านั้นจึงจะเข้าสู่16อันดับแรกได้ พวกเขายังคงเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องไปที่เขตต่อสู้เลยเพียงแค่รอคู่ต่อสู้ในบริเวณรอ เตรียมสนามไม่นานเสียงกรรมการก็ดังขึ้น ถังซานหันไปมองไม่กงจือข้างๆเขาไม่กงจือพยักหน้าให้เขาครู่ต่อมาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจต่อสู้ที่รุนแรง ดวงตาของเธอดูสดใสขึ้นในเวลานี้เธอก็เหมือนกับคนที่ถังซานเห็นในชีวิตก่อนหน้านี้ เธอมีบางส่วนที่ทับซ้อนกันแต่ในชีวิตนี้เธอมีแรงจูงใจในตนเองมากกว่าและมีความรับผิดชอบมากกว่าในชีวิตก่อน ในชาติที่แล้วถังซานอยู่เคียงข้างเธอเสมอและเสียสละชีวิตเพื่อถังซานเองในชีวิตนี้เขาจะดีกับเธอและยืนเคียงข้างเธอเสมอ ทั้งสองขึ้นเวทีและเดินเคียงข้างกันสิ่งที่พวกเขาไม่ได้สังเกตคือเมื่อเทียบกับ2เกมก่อนหน้าเมื่อพวกเขาอยู่ในสนามในวันนี้ระยะห่างระหว่างพวกเขาน้อยลงเล็กน้อยเหมือนกับความสัมพันธ์ของพวกเขาที่มากขึ้น ในเวลานี้ฝ่ายตรงข้ามสองคนได้ก้าวขึ้นไปบนเวทีแล้ว เมื่อถังซานเห็นคู่ต่อสู้คู่นี้ใบหน้าของเขาก็เคร่งขรึมทันที ตรงกันข้ามเป็นชายและหญิงและพวกเขาดูไม่ต่างจากมนุษย์เลยจากภายนอกดูเหมือนสงครามกลางเมืองระหว่างมนุษย์ ผู้เข้าแข่งขันชายคนนั้นมีตราชั่งรูปเพชรสีน้ำเงินบนหน้าผากของเขาฉายแสงสีเขียวจางๆนี่เป็นข้อแตกต่างระหว่างเขากับมนุษย์เพียงอย่างเดียว รูม่านตาของเขากลายเป็นเส้นแนวตั้งเป็นครั้งคราวเขาสูงประมาณ2 เมตรรูปร่างสมส่วนหล่อเหลาสวมชุดสีฟ้าที่มีเสื้อคลุมสีฟ้าขนาดใหญ่บนหลังของเขาดูราวกับต้นหยกที่หันหน้าไปทางลมและมีลักษณะที่สง่างาม และผู้หญิงที่ยืนเคียงข้างเขาสวมชุดสีแดงเพลิงสวมเสื้อคลุมสีฟ้าผืนใหญ่ตัดกันอย่างชัดเจน ผมยาวสีแดงเข้มกระจัดกระจายหลังศีรษะเป็นคลื่นลูกใหญ่ร่างกายดูเร่าร้อนดูเซ็กซี่และมีเสน่ห์แต่อารมณ์ของเธอแตกต่างไปจากความเซ็กซี่ของเผ่าจิ้งจอกเธอดุดันและดูมีเปลวไฟแปลกๆเต้นอยู่ในดวงตาสีแดงเข้มของเธอ บทที่512การจับคู่มังกรและนกฟีนิกซ์ ยังมีฝ่ายตรงข้ามนี้ในกลุ่มของเราอยู่เหรอถังซานถามไม่กงจือ ไม่กงจือกล่าวว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเราเพิ่งออกไปเมื่อจบเกมก่อนหน้านี้หรือเราไม่ได้สนใจว่าคู่ต่อสู้ของเราเป็นใคร ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวข้าคิดว่าเมื่อวานข้าทำได้ดีแต่ไม่คิดว่าจะทำได้ดีมากไปกว่าเมื่อวานในวันนี้เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยและควรเพิ่มโชคให้ตัวเองก่อนจะออกมาไม่ใช่ที่จะมีปัญหาที่โชคไม่ดีอย่างนี้ ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้กลุ่มนี้ในวันนี้แข็งแกร่งกว่าเบฮีมอสที่เขาเผชิญเมื่อวานนี้ใช่แข็งแกร่งกว่าเบฮีมอส ถังซานสงสัยว่าทั้งสองคนที่เขาและไม่กงจือกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นตัวเต็งที่จะชนะการแข่งขันประเภทคู่นี้ ท้ายที่สุดการรวมกันของมังกรและฟีนิกซ์นั้นเป็นจุดสูงสุดในอาณาจักรเทียนอยู่ทั้งหมดอย่างแน่นอน ชายและหญิงตรงข้ามพวกเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นมังกรและฟีนิกซ์ชายผู้นั้นซึ่งพิจารณาจากลมหายใจของเกล็ดน่าจะมาจากตระกูลมังกรแห่งคุณลักษณะลมและไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้หญิงคนนั้นมาจากทายาทของจักรพรรดิอสูรอมตะวายุเพลิงอมตะ แม้ว่าจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จะไม่มีมังกรแห่งลมแต่จักรพรรดิอสูรคริสตัลอันดับสูงสุดคือเผ่ามังกรและเผ่ามังกรก็เป็นราชาที่ได้รับมงกุฎของเผ่าอสูรมาโดยตลอด อันดับยังอยู่เหนือจักรพรรดิอสูรแยกนภา เลือดของสองคนนี้เป็นเลือดระดับบนสุดอย่างไม่ต้องสงสัยความร่วมมือระหว่างมังกรและนกฟีนิกซ์จะต้องใกล้เคียงกันการรวมตัวเช่นนี้ควรปรากฏเฉพาะเมื่อรอบชิงชนะเลิศมาถึงไม่ใช่หรือมันเป็นแค่รอบแบ่งกลุ่มและไม่ใช่แม้แต่นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ถังซานถึงกับสงสัยว่าผู้จัดงานของศาลบรรพบุรุษไม่ต้องการให้ผู้เล่นที่เป็นมนุษย์ผ่านรอบแบ่งกลุ่มและเข้าสู่รอบสุดท้ายแต่จงใจจัดให้ในการแข่งขันแต่ละรายการเขาพบกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องและตอนนี้ก็เหมือนกันในการแข่งขันประเภทคู่2เกมแรกค่อนข้างจะชนะได้ง่ายเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ พี่ชายข้าจะทำให้ดีที่สุดดวงตาของเมกงจือเคร่งขรึมมากและเธอเห็นสายพันธุ์ของอีกฝ่ายโดยธรรมชาติไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะเป็นเกมที่ยากมาก ในเวลานี้ผู้เล่นสองคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาจริงจัง เมกงจือเป็นผู้สืบทอดของเผ่าอสูรนกยูงด้วยสายเลือดระดับแรกและได้แสดงความแข็งแกร่งอย่างมากในการแข่งขันครั้งก่อนถังซานและเมกงจือไม่เคยดูการแข่งขันของคู่ต่อสู้แต่ผู้เล่นคู่นี้ได้ดูการแข่งขันของถังซานและเมกงจือ ไม่ต้องพูดถึงถังซานที่เพิ่งเอาชนะสัตว์ร้ายเบฮีมอสเมื่อวานนี้ มันยากที่จะบอกว่าตัวไหนแข็งแกร่งหรืออ่อนแอกว่ามังกรและฟีนิกซ์พวกมันเป็นสายเลือดเดียวกันกุญแจสำคัญคือการเห็นการฝึกฝนของแต่ละคน ฝ่ามือที่กระพือปีกของถังซานได้สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาอย่างมากและพวกเขาไม่ต้องการให้ถังซานเข้าใกล้อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อทั้งสองฝ่ายเห็นฝ่ายตรงข้ามการแสดงออกของพวกเขาเคร่งขรึมมากและพวกเขาทั้งหมดรู้ว่าเกมนี้ไม่ง่ายที่จะเล่น ความสนใจของผู้ชมก็อยู่ที่เกมของพวกเขาเช่นกันแม้ว่าอีก2เกมที่เหลือจะยอดเยี่ยมเช่นกัน ตามที่ถังซานคาดไว้ผู้เล่นมังกรและนกฟีนิกซ์คู่นี้เป็นผู้เล่นที่ได้รับความนิยมก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น แม้ว่าทีมของถังซานจะไม่ใช่ผู้แข่งขันที่น่าจะชิงแชมป์แต่เขาก็มีความแข็งแกร่งที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นคือถังซานและเขาเป็นผู้เล่นเมล็ดพันธุ์ในกลุ่มนี้ การเผชิญหน้าเช่นนี้จะไม่ดึงดูดความสนใจได้อย่างไร ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นั่งบนที่นั่ง VIP และเฝ้าดูการแข่งขันอย่างเงียบๆการแสดงออกของเขายังสั้นลงเล็กน้อยถ้าไม่ใช่เพราะชูราที่เอาชนะเบฮีมอสเขาจะไม่คิดว่าลูกสาวของเขาจะมีความหวังชนะเกมนี้ เขารู้มากขึ้นว่ากำหนดการดังกล่าวเช่นเดียวกับการจับสลากนั้นไม่ยุติธรรมเลยราชสำนักบรรพบุรุษไม่เคยมีความเมตตาแม้แต่น้อยต่อเผ่าอสูรนกยูงมิฉะนั้นจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลจะเข้าเมืองเขอหลี่โดยตรงไม่ได้คราวนี้เขาพาเมกงจือมาเพื่อรับโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เมกงจือได้รับมรดกของบรรพบุรุษ หากพวกเขาสามารถเร่งรัดผ่านเกมนี้ได้จุดประสงค์ของการมาที่ศาลบรรพบุรุษในครั้งนี้ก็สำเร็จโดยพื้นฐานแล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าชูราและเสี่ยวไม่สามารถเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังที่อยู่ข้างหน้าได้หรือไม่ชูราเจ้ามีความสามารถในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้หรอกหรือคราวนี้2 ต่อ 2มาดูกันว่าเจ้าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้หรือไม่ ในขณะนี้บนเวทีผู้ตัดสินประกาศเริ่มเกม บูม ไฟสองสีสีฟ้าและสีแดงลอยขึ้นไปในอากาศที่ด้านข้างของโต๊ะแข่งขันแทบจะในทันที แสงสีฟ้าระยิบระยับพุ่งออกมาจากผู้เล่นมังกรด้วยองค์ประกอบลมที่รุนแรงทำให้ท้องฟ้าสว่างขึ้นครึ่งหนึ่งในอีกด้านหนึ่งแสงสีแดงเข้มก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนเปลวไฟสีเขียวและสีแดงสองสีมีความโดดเด่นอย่างชัดเจนและทุกสีครอบคลุมช่วงหลายสิบเมตรรอบๆตัวของพวกมัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกลัวพวกเรามาก เมื่อเห็นการระเบิดอย่างกระทันหันในฝั่งตรงข้ามถังซานก็อดไม่ได้ที่จะพูดกับเมกงจื่อที่อยู่ข้างๆเขา ไม่ใช่ว่าเขาแค่อิจฉาพวกเราหรอกหรือพูดให้ถูกคือเขาอิจฉาถังซาน ในแง่ของพลังการต่อสู้โดยรวมเผ่ามังกรและเผ่าฟีนิกซ์ไม่ได้ด้อยกว่าเผ่าอสูรเบฮีมอสแต่ในแง่ของพลังป้องกันทั้งสองข้างหน้านั้นไม่ดีเท่ากับเผ่าเบฮีมอสอย่างแน่นอนแม้แต่เบฮีมอสกำลังจะจบเกมหลังจากถูกถังซานตบและพวกเขารู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้โดยเฉพาะถังซานยังมีวงเวทเคลื่อนย้ายอยู่ เมื่อเขาถูกเคลื่อนย้ายเข้าใกล้ถังซานจะทำอย่างไรถ้าถังซานตบฝ่ามือ ดังนั้นตั้งแต่เริ่มการแข่งขันทั้งสองคนได้ปลดปล่อยพลังสายเลือดอันทรงพลังสร้างการควบคุมและป้องกันพื้นที่ประเภทพิสัยไม่ให้โอกาสถังซานเข้าใกล้ ปีกสีทองกางออกจากด้านหลังของถังซานและอินทรียักษ์ปีกทองก็แสดงออกอีกครั้งเมื่อวานนี้ความสามารถในการบินที่ยอดเยี่ยมของเขาได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทุกคน เมื่อเขาแสดงการเปลี่ยนอินทรียักษ์ปีกทองอีกครั้งเขาก็กระตุ้นเสียงเชียร์จากผู้ชมทันทีจากการเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่องถังซานมีกลุ่มแฟนคลับอยู่แล้ว ผมสีดำของเมกงจือเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนกยูงและบนหน้าผากของเธอมงกุฎสีทองอันโดดเด่นของนกยูงก็ปรากฏขึ้นทั้งสองมองหน้ากันถังซานได้ทะยานขึ้นไปในอากาศแล้วและรัศมีสีทองที่ร้อนแรงก็พุ่งไปข้างหน้า วันนี้เขาเป็นลำดับที่ 9แม้ว่าถังซานกล่าวก่อนหน้านี้ว่าเมกงจือควรเป็นกำลังหลักในการต่อสู้เขาจะยอมให้ผู้เป็นที่รักของเขาแบกรับแรงกดดันส่วนใหญ่เมื่อเผชิญกับศัตรูที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร ดวงตาของถังซานเฉียบคมและราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ในที่นั่ง VIP ก็สามารถสัมผัสได้ว่าวันนี้ถังซานดูเหมือนจะแตกต่างอย่างมากจากเมื่อวานไม่ใช่ความแตกต่างของความแข็งแกร่งและลมหายใจแต่เป็นแรงผลักดันและความคิด ถังซานที่กำลังบินอยู่ในอากาศเหลือบไปมองไปทางหอประชุม ในเวลานี้สมาชิกหลายคนของทีมเช็คเพิ่งจะนั่งลงเฉิงจือเฉิงกำลังจ้องมองไปที่เวทีการแข่งขันเมื่อถังซานหันไปมองเธอเข้าใจทันทีว่านี่เป็นสัญญาณบอกตัวเอง เธอรู้สึกประหม่าและตื่นเต้นในทันทีกำหมัดของเธอ ถังซานในอากาศดูเหมือนจะพูดกับเธอว่าเอาล่ะ ถังซานถอนสายตาของเขาและมองลงไปที่เมกงจือ เมกงจือได้ยินเสียงของถังซานและเธอก็พยักหน้าอย่างรู้เท่ากัน วินาทีถัดมาทั้งสองขยับเกือบพร้อมกัน ในแสงสีเงินไม่กงจือหายตัวไปจากอากาศและถังซานก็ส่งเสียงบูมรุนแรงพุ่งออกไปราวกับสายฟ้า ในแง่ของความเร็วเป็นเส้นตรงไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเทียบได้กับอินทรียักษ์ปีกทองซึ่งเป็นอสูรที่ทรงพลังที่สุดเช่นกันแม้ว่ามันจะไม่ดีเท่าการเคลื่อนย้ายแต่ผลกระทบของช่วงเวลานั้นสามารถอธิบายได้ว่าเป็นเรื่องสยองขวัญอย่างแน่นอน